กราบสวัสดีนะครับพบกับผมในช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะมากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ได้เมนูโอ้โหสุดยอดอีหลีแล้วนะ สุดยอดความหากินยากนะไว้มดแดงครับ ต้มส้มปลาค่ออ้อ ต้มส้มปลาค่อใส่มดแดงปวด ตกใจเบิดมันโผล่ขึ้นหน้าขึ้นมาตรงหน้ากล้อง ปลูกบักม่วงไว้3 ปีบ่เคยได้กินหน่วยมันจักเทื่อแต่ว่าก็ได้กินมดแดงทุกปีครับ ปีล่าสุดยอดเบิ่งได้ที่ผมกินต้มส้มปลาค่อใส่มดแดงให้กันครับนะก็ได้จากต้นเดียวกันนี่แหละปีนี้มาอีกแล้วครบรอบแล้วครับนะ ปลาค่อมื้อนี้ปลาค่อพิเศษครับปลาค่อไข่พร้อมนะ เป็นไข่พร้อมนะ โอ้มาเด้อครับกินข้าวนำกัน ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆร้อนๆ จั่งใดก่อนเอา หัวข่าอ่อน ทีแรกย้านมันบ่ส้ม <coughs> เตรียมใบสมงไว้พร้อมเด้อ ส้มคักอีหลี เนื้อปลาค่อมัน แน่นกว่าเนื้อปลาดุกเนาะ เบิ่ง ยังบ่ถึงจุดไคลแม็กซ์ของมัน จุดไคลแม็กซ์ของมันอยู่ตรงท้องนี่ตรงแซ่บสุด เขาว่าใส่ปลาค่อนี่กินแล้วมันมึนซั่นว่าลองมันกันนะฮะ ใส่ปลาค่ออย่าไปกินเดินมื้อนั่นว่าเพิ่นว่าผู้เฒ่าว่า เนื้อมันหลายนะ ต้องเล็มดีๆ เอ้า เอ้า แล้วที่เห็นเหลืองๆมันคืออะไร เอ้า ใช่ไข่หาย ตอนผมว่างผมเห็นมันเหลืองๆนะเอ้าไข่แน่นอนว่ะอันเหลืองๆมันทะลักออกมา น่าสิเป็นมันมันเนาะ เออผมก็ตัวคนเบิ่งนำบัดใดโอ้ ขอโทษขอโทษขอโทษหลายครับบ่รู้อีหลี <laughs> ยังดีใจอยู่เอ้ยได้ซื้อได้ปลาค่อไข่เลย ยังกระหยิ่มยิ้มย่องด้วยความกระหยิ่มยิ้มย่องด้วยความดีใจว่าตัวเองซื้อได้ปลาช่อนไข่ ที่นี่ได้มันเป็นมันของมันนะ อาจสิประมาณนั้น อืม ตลาดบางยวน ปลาช่อนโลละ140 บาท ปลาไหลโลละ150 บาท ถือว่าถูกนะครับ แต่เป็นตลาดที่มีเฉพาะเสาร์วันอาทิตย์ไง กินเสร็จแล้วไปกินแก้มมันเนี่ย เนื้อลายนะครับปลาค่อต้องกินค่อยๆ เผื่อทิ้งเนี่ยมันเสียดาย เพิ่นว่า กินมดตัวหนึ่ง โง่ไปเจ็ดชาติซั่นว่าโอ้นี่ เป็นเรื่องจริงนะผมสิโง่ไปตลอดชีวิตผมเลยนะ โง่แบบบ่ได้ผุดได้เกิดเลยอะ เพราะมันหลายตัว สุดยอด คิดถึงบ้านเฮานะน้ำหน้าแล้ง เกี่ยวข้าวต้มปลาค่อโอ้ย บ่มีมดแดงก็ต้มใส่หมกกอก เนาะ มันอีกแล้วบ้านเฮา อ๋อ เมื่อก่อนผมไปฝึกไอ้ลูกเสือมันสิเว้าฟัง คนใต้ไม่ต้องตอบนะครับอันนี้คนอีสานตอบ โทษทีให้คนอีสานตอบคนใต้บ่ต้องตอบนะครับ คันว่าเจ็บหัวจั่งซี้ผมพอฟังเข้าใจอยู่นะ ครูครับหนูเจ็บหัวครูคะหนูเจ็บหัวนี่พอเข้าใจอยู่ ครูคะหนูเจ็บหัวในพุง ลองตอบเบิ่งคนภาคอื่นนะครับลองตอบเบิ่งครูคะหนูเจ็บหัวในพุงซั่นน่ะนักเรียนว่า ผมก็เลยถาม ตกลงมึงเจ็บหัวหรือว่าเจ็บพุงกันแน่ ลองตอบเบิ่งนะภาคอื่นนะแต่ว่า คิดว่าคนใต้น่าสิรู้อยู่แหละ ที่แรกผมก็บ่เข้าใจผมก็ไปถามหลายๆคน ไอ้แค่เจ็บหัวนี่ก็งงแล้วล่ะคนภาคอื่นนะ เจ็บหัวบ่แม่นปวดหัวนะครับ อย่างเช่นว่ากูเจ็บหัวกับมึงจังเลยเนี่ยนะปวดหัวกับมึงจังเลยนะ แต่บัดนี้มาเจอเจ็บหัวในพุงบัดเนี่ย หนักกว่าเก่าอีก แต่ก้างมันแข็งเนาะ บ่คือปลาดุก กินปลาดุกนี่บุกอย่างเดียว บ่ต้องย้านก้าง แซ่บครับ ปีที่แล้วก็เมนูปลาค่อต้มใส่มดแดง ฮังเก่า ฮังเก่านี่แหละ อาจจะครบรอบปีแล้วมั้ง <laughs> หลายคนซื้อต้นม่วงมาปลูก เพื่อที่กินมะม่วง ผมซื้อมาปลูก เพื่อที่กินมดแดง 3 ปีแล้วบ่เป็นหน่วยจักเทื่อ ปลูกข้างคอกไก่พร้อมนะ ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้จบไว้แค่นี้ ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณใจ จะพบกันในคลิปหน้าด้วยครับ